โอเคครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่ซิ่งนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาคำนวณ cc ของรถคู่ใจของเรานะครับ ว่ามันมี cc อยู่ที่กี่ cc นะครับก็สำหรับตัวนี้เป็นเครื่องบินนะครับ ก็คือจะมีระยะชักอยู่ที่ 49.5 นะครับ จะมีขนาดของลูกสูบอยู่ที่ 52 มิลนะครับ เท่ากับ Nova Tena Smile เลยนะครับสำหรับระยะชักแล้วก็ขนาดลูกสูบนะครับ cc ก็เท่ากันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 105 cc นะครับ เท่ากันเลย Nova Tena Smile Beat มี cc อยู่ที่ 105 cc เท่ากันนะครับก็สำหรับสูตรที่ผมจะใช้ต่อไปนี้นะครับ ก็สามารถคำนวณได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่ว่าเรารู้ระยะชัก รู้ขนาดของลูกสูบนะครับก็สูตรนี้ก็คือเป็นการนำนะครับเดี๋ยวเราจะคำนวณเป็นค่าโรงงานก่อนนะครับ ว่ามันจะตรงไหมนะครับเอาขนาดของลูกสูบนะครับ 52 มิลคูณด้วย 52 มิลขนาดของลูกสูบคูณด้วยขนาดของลูกสูบนะครับ แล้วก็คูณด้วยระยะชัก 49.5 นะครับ คูณด้วย 3.14 3.14 นี่เป็นค่าตายตัวนะครับ ก็ไม่ว่าท่านจะเป็นรุ่นไหนระยะชักเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ค่าตายตัวนี้นะครับ โอเคก็ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็เอามาหาร 4 แล้วก็เอามาหาร 1,000 นี่นะครับ ก็จะได้ 105 cc นะครับ เท่ากับค่าโรงงานเลยนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาคำนวณดูว่าสำหรับรถที่มันทำลูกมาแล้วเนี่ยcc มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ Nova Tena Smile เขาจะฮิตทำลูกแดดกันนะครับลูกแดดก็เป็นลูกแดด standard นะครับ ก็คือ 55 มิลคูณด้วย 55 มิลคูณด้วยระยะชัก 49.5 คูณด้วย 3.14 แล้วก็หารด้วย 4 นะครับ หารด้วย 1,000 ก็อยู่ที่ 117 cc นะครับสำหรับ Nova Tena ลูกแดด standard นะครับแต่ของผมเนี่ยมันเป็นลูกแดดไซส์ 50 นะครับ ลูกแดดไซส์ 50 ก็คือ 55.5 นะครับ คูณด้วย 55.5 คูณด้วย3 จุด14อ่ะจะคูณอันไหนก่อนก็ได้นะครับ อันไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับ คูณด้วย 49.5 นะครับ ก็หารด้วย 4 หารด้วย 1,000สำหรับโนวาเครื่องบีดของผมเนี่ย ก็มี cc อยู่ที่ 119 cc ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสำหรับตัวนี้เขาฮิตเล่น 110i เนาะ 110i ก็จะมีขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะครับ standard เดี๋ยวลองหาค่า standard ก่อนนะครับ คูณด้วย 50 คูณด้วยระยะชัก 55.6 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 3.14แล้วก็หารด้วย 4 หารด้วย 1,000 ก็จะได้อยู่ที่ ทำไมเป็นเงี้ย ก็ถ้าเป็นงี้ก็ขยับทศนิยมมาอีก1ตำแหน่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมอาจจะหาร 100 หรือเปล่า เดี๋ยวลองหารอีก 10นี่นะครับเมื่อกี้ผมกดหาร100ไปนะครับ ก็จะได้ cc อยู่ที่109 cc นะครับสำหรับ110 standard นะครับเดี๋ยวลองเป็น110ลูก53ก็จะเอา53คูณ53คูณด้วย ระยะชัก 55.6 คูณด้วย 3.14 หารด้วย 4 หารด้วย 1,000 ก็จะอยู่ที่ประมาณ122 cc นะครับสำหรับเวฟ 110i 53 ชักเดิมนะครับ แล้วถ้า53 มีชัก 2 ล่ะ53 มีชัก 2 ก็คือ เราจะเอาขนาดลูก 53 คูณด้วย 53 คูณด้วยระยะชัก ระยะชักก็คือจะเป็น2ชัก 2 มิลใช่ไหมครับก็คือขึ้น 2 ลง 2 ก็จะเป็นบวกระยะชักไปอีก 4 นะครับจาก56 55.6 เป็น 59.6 นะครับ ก็บวกไปอีก 4 มิลนั่นแหละ แล้วก็คูณด้วย 3.14 คูณแล้วก็เท่ากับหารด้วย 4 หาร 1,000 ก็จะได้ cc เท่ากับ131 cc นะครับสำหรับ Wave 110i ลูก 53 ชัก 2 นะครับประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการคำนวณ cc ของรถเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับที่เรารู้ระยะชัก แล้วก็รู้ขนาดของลูกสูบนะครับ ก็โอเคครับก็ถ้า คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับถ้าท่านใดอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปเลยนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ